ครับสวัสดีครับทุกคนครับก็ วันนี้จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงครับเครื่อง คูโบต้าครับ อี ที เจ็ดสิบ หลายคนคงจะเห็นนะคลิป ผมเคย รถคันนี้ครับผมเคยเปลี่ยนซีลไปรอบหนึ่งครับเมื่อ น่าจะประมาณสี่ปีที่แล้วครับ แต่ว่าวันนี้ก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งก็อาการเหมือนเดิมครับก็คือ ซีลหลุดออกมาครับเนี่ยครับซีลตรงนี้หลุดออกมา ก็สภาพของซีลก็ยังดีอยู่ครับนี่ครับ แต่ว่า น่าจะเกิดจากปัญหาที่ ตรงเบ้าซีลตรงนี้ครับหลวม ครับแล้ว อีกอย่างหนึ่งครับคือ แกนข้อเหวี่ยงใหญ่ๆแบบนี้ครับแรงเสียดทานค่อนข้างจะสูง พอ ไอ้ตรงเบ้าซีลตรงนี้ครับหลวม ก็จะทำให้ซีลนะครับหลุดออกมาได้ครับ วันนี้ก็ผมจะเอาวิธีการ แก้ปัญหาในเรื่องของซีลหลวมครับ นี่ครับ ก็ง่ายๆนะครับ กระป๋องกาแฟครับ นะครับ อาจจะสั้นไปนิดหนึ่งครับทางที่ดีก็น่าจะถ้าเป็นเป็นไปได้ก็กระป๋องเบียร์ครับน่าจะพอดีครับ นี่ครับ แล้วก็ ตัวใหม่ครับ ครับก็การใช้กาวทีบอลก็ ต้องรอให้หมาดๆนิดนึงครับ ด้านในก็จะเป็นจระบี ครับก็ ถ้าเป็นพวกมอเตอร์ไซค์ก็เอาวิธีการนี้ไปใช้ได้ครับไม่ว่าจะเป็น เบ้าของพวกซีลหรือแม้กระทั่งลูกปืนครับ ตลับลูกปืนครับก็ สามารถที่จะ ใช้แผ่นอลูมิเนียมบางๆแบบนี้ครับ ถ้าเกิดอาการหลวมขึ้นมานะครับก็ใช้วิธีการนี้ได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ นี่ครับก็ถือว่าค่อนข้างจะหลวมมากครับเพราะว่าใช้ นิ้วมือกดลงไปก็ลงครับ ถ้าไม่มีแผ่นอลูมิเนียมนะครับ กดเข้าง่ายกว่านี้อีกครับ แต่ก็ยังดีนะครับรถคันนี้ใช้ ผมเปลี่ยนไปเมื่อประมาณสี่ปีก่อนนะครับ ใช้งานอยู่ สามสี่ ปี ถึงจะมีปัญหาเรื่องหลุดออกมาอีกทีนึงนะครับ ก็ไม่ได้ลองแผ่นอลูมิเนียมก็ใช้ได้ประมาณ สามสี่ ปีครับ ก็คงจะ ถ้าลองแบบนี้ก็คงจะใช้กันแบบยาวๆไปเลยครับไม่น่าไม่น่าจะหลุดนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ